สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สุผู้สุคนมือนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะกับพามาหากินหาอยากเด้อค่ะเด้อมาหากบหาเขียดหาปูหาปลา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาหาในกัน
มื้อนี้อยู่บ้านตะกาค่ะแม่นบ่แม่นบ้านตะกาบ่น่ะ โอ้บ้านตะไก่หมู่8ที่ บ้านตะไก่บ้านตะไก่หมู่8อำเภอท่าตูม หรืออำเภอสนม นี่เพิ่นก็มาหา
อำเภอไหนอำเภอถนมนะ
อำเภอท่าตูม มาเบิ่งมาลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมานป้านใด เออมาเด้อพระเอกมาแล้วมา มือหมาน มือสมัง
มันเหนือเกี่ยว
บ่ได้เอาเกี่ยวมา ตี เอา
ข่าวหลาย
เผาหลายจนหลง เป็นจะได เป่าน้ำ
สวัสดีครับ
<laughs> เข้าเจ็บเลยติดาก นะ เข้าเจ็บยัง
เดี๋ยวปวดตะตดแล้วพี่น้อง
อุ้ยดูโตเบาประสิทธิ์
พอของดีครับพี่น้อง
มาถ้าได้กบพักกันเก็บผักล่ะ
เก็บผักลัดเลยครับพอผักแวนอยู่งานหน้า
แถมอันนี้หน่วยผักกระเสกน้ำนี่ พี่เก็บผักแวนได้พวกแห้งนี่ เบิ่งได้ผักพวกแห้งคู่หนึ่ง
กบพอท่านใดพ่อตัวอยู่พี่น้องเอาผักก่อนครับ หาแนวกินกลับก่อนกบยังจังสิตามมา
จักแมนจักแมนดอก หากขาวสวยรวยอยู่ เอ้ย ม่วนยัด ม่วนยัด เสียปัญญัง เอ้ย เอ้ย
ธรรมชาติเลยครับอยู่งานหน้าเลย
เอ้ย
ยอดอัว
ยังวะ
บ่มีปิงครับบ่มีหอยขั้น
อันเก็บไปผากลูกสาวเจ้าเนี่ยเกี่ยวดีคัก แต่มันเพื่องนี่กูกลัวสิเก็บออกที่เนาะบัดนี้
ตามคอนเซปต์ครับ แนวใดกินใดเอาเบิดพี่น้อง นี่ก็เก็บหอยแล้วครับนี่
แหงหมด
พอดีเก็บหอยออกจากหน้าเพิ่นพร้อม
มันแหงหมดนี่
โอ้มันเขาง่าย
อาจสิมีเสียงรบกวนแน่เด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัย คอมเมนต์ใดที่บ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ค่ายากค่ายาก
นอนหลับ
ค่ายากปีใหม่ยมหนาว
เอาเด้อนั่น
อุ้ยจ้า
เออนั่น
ไหน
ใต้ขามึงนั่น มึงด่าอันนี้ใต้มือมึงน่ะมึงซื้อมือมึงนั่นแหละพอมืออันนี้ก็ปูแม่ เออง่ายง่ายง่าย
ไม่ ไอ้
นี่นี่
โว้ย
นี่
บักหอยเขาไงพี่น้อง
นี่ นี่ เออตาท้องใบถือหอยเน่าบ่คือเหม็นมาพี่
มันย้ายตดติ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ครับพี่น้องหันบ่ได้กบเขาไงก็เอาบักหอยเขาไงนี่แหละพี่น้อง เอาไปต้มไว้นึ่งไว้
เอ๊ะเอาหัวมัน
เอาไว้ถ้าใส่ส้มตำครับ
ใส่สมหูเป็นหยัง
แม่นเอาไว้ถ้าใส่ส้มตำนี่แหละตำปลาตำดงนั่นเด้หัวหนึ่ง
นี่นะ บ่ตำปลาและตำเหือนนี่แหละ
เอามาขัวหอยน้ำกัน
ขัวหอยเขาใส่เทียม
อันนี้ใส่มือเลยครับ
ใส่ถุงมือถุง10 บาท
ยายได้กบยังมือนี่
บ่พอเลยมือนี่ อุ้ยตายตายเอาบ่หอยก็เอาไปตัวพี่น้องเอ้ย เนี่ยเอาหน่วยนี่บ่ อุ้ย เห็นหยังเลย พี่น้องเอ้ย มันบกหมดแม่วีดมันบกหมด แม่นบ่ มันบกหมดเลย
เอาจก จก จก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ โอ้หอย โอ้มันบกหมดแม่พี่น้องว่ามันจะบ่ได้กินได้ยากนี่
อ๋อมันเบิด
เออมันไปทางไหนจะมุงเขาจะได้ไปกิน
โอ้ ตาท้องได้มาเป็นหอบเลยพี่น้อง
เขา
สู้ๆนะครับเด้อ เศรษฐกิจแบบนี้พิษโควิดแบบนี้ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ทุกๆท่าน ได้คอมเมนต์ ทุกๆท่านคอมเมนต์มาให้เป็นกำลังใจอวยพรปีใหม่ ทางทีมงานสาวเจ้ยก็อวยพรให้คือกันครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันสุขผู้สุขคนหมดหนี้หมดสิน ผู้ใดตกงานก็ขอให้ได้งาน อย่าสติดโควิดเด้อพี่น้องเด้อ
งานบางได้หลักอยากเขาไล่โควิดนี้ที
ใหญ่เขา เออเขาก็ไล่โควิดนี้นั่นแหละ
ผมคล้องเดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพยันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวงเด้อพี่น้องเด้อ ถึงที่หมายยังปลอดภัยครับ
อู้หน่วยใหญ่
สู้ๆครับ ทีมงานสาวเจ้ยเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้อง ฟังผมก็หากินหาอยากคือเก่าแหละพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้ FC ให้แฟนคลับทุกท่านได้รับชมกันครับ
ไปทำแบบสอง
ชิวๆครับมื้อนี้
ขี่รถฝ่าตาพายายขี่รถดอลิน
ก็เลย
อากาศก็เริ่มเศร้าเย็นแล้วล่ะพี่น้องแต่ก็ลมว่อยๆแดด
น้ำเย็นอยู่
ลมโว้ย
ออกอยู่
พัดมาน้ำเจ้า
อากาศพอดีครับ สิเต็มคู่แล้วพี่น้อง บักหอย
ลมโว้ยพัดมาน้ำเจ้า
เดี๋ยวไปหนึ่งไว้ ในตู้เย็นไว้
เมียน
ดำปื้อๆอยู่ไหม
เต็มเลย
เฮ้ย เอาเก็บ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 แน่ อยากเล่นสงกรานต์ตัวนี้
เอาไว้อยู่ในนั้นเลยเก็บเอาหอยก่อน
เอา
เทศกาลปีใหม่แล้วก็สิสงกรานต์นี่เนาะสงกรานต์ก็สิแป๊บเดียวฮอดอีกคือเก่า
ตรุษจีนสงกรานต์ อุ้ย
หลายคักดำปื้อๆเลยเฮ้ย พุ่นอันดำๆน่ะมีแต่บักหอยเด้อพี่น้อง บักหอยเชอรี่ครับ แซ่บคือกันล่ะหอยเชอรี่ก็ได้
โอ้เขาก็
เลี้ยงคือกัน มีคนเลี้ยงหอยเชอรี่คือกัน
การขาคือกัน
เลี้ยงทั้งหอยเชอรี่เลี้ยงทั้งหอยปัง
หอยปังให้แต่หายาก
โอ้ ยายกินหยัง
ไม่บอกท่าน
มีแขวยำอยู่นะ
เลือดเตะเขาเปอร์
อ๋อบ่มีขนมเจียบกุ้งดอกพี่น้อง
มันทอด
มันก็
มันทอด
เอาพี่น้องมันเด้อ
ไป
มันคือไงยาย
ไป
ยาย
น้องหลังจากเก็บหอยแล้วครับ หากบต่อครับพี่น้อง
ขอให้บาทหัวหน้าก็มาหา ได้แล้ว
แม่นหยัง
ได้แล้วได้แล้วแต้มนึง
เฮ้ย ได้แล้ว โอ
นี่เบิ่ง้ ตะโถงมันแล้ว
มาเด้อขวัญเอ้ย
ออกบ้านออกเมืองมา
ตัวแรกแหกมัน
ไปกับตำรวจ
ไปกับตำรวจเอิ่นควัก
โอ้ยตายกู
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
วิทย์หามังนี่วิทย์
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
มองมึงเหยียบ วิทย์มองมึงเหยียบไหมวิทย์มึง
ติดกันเลย
นี่ลุงย่าง
มึงอย่างหยัง
ย่าง
เอาหยังมาใส่บัดนี้เขา
โอ๊ย
เฮ้ยใส่ เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
โอ้ดังแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ นี่ครับ เอาแล้วครับว่ามันสิบ่หมานคือเก่าดอกพี่น้อง
ถือไผกูหมานบ่
นี่
นี่
นี่หมานเลียวจ้าพี่น้องจ้า
เอาแล้วครับตัวงามเลยครับพี่น้อง
ฮะ
เฮ้ย
ตาท้องเด็กผม
ตาท่องก็ได้อีกพี่น้องเอา
หมานรัว
เอา ลงเทียเดียว เอาละ
แล้วค่ะพี่น้อง
อ้อมทีบอ้อมแดดเลยพี่น้องขี่รถบาง
กบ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 สิหลายอยู่ใดนี่หักต่อเพื่องมันหนา
โอ้เฮาตะเวนขี่รถว่าแม่น40โลพุ่นติ
โอ้ยเกิด
40-50โล โอ้ตาท่องก็ได้อีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวยางลุยเลยนี่ เดี๋ยวนี้ได้นี่สิงมได้นี่
เดี๋ยว
เอาจะไหน
ไปหาไก่ไก่ตะทอง
เอา
เดี๋ยว
ตะทองหมาน
อู้สองตัว
ตัวเดียว
นะโอ้เฟือง อู้มัดสิหมานพี่น้อง
อุ้ยห้อยเขาใส่อยู่ไหนนี่
ใส่กับตา
มัดสิหมานมัดสิหมาน แล้วครับพี่น้องมาพอหม่องกบแล้วครับ ลุ้นกันครับว่าสิได้หลายบ่มื้อนี้ ยายบ่ทันได้พ่อโตเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้
ไม่มานมาทำไมดอก
พูนครับ มาพอบ้านหัวหน้า บ้านเดียวกันเพิ่นก็มาหาคือกันครับ หัว
ตัวตอด
เห็นต่อเฟือง เอา ไปเฮ้ยเร็วเร็วเร็วยายได้แล้วครับยายมาแล้วพี่น้อง ยายมาแล้วโอ้ยหมองนี่พอเป็นจะเหยียบเนาะ กำไปเลยล่ะพี่น้อง
นี่
ไห้
มันนอนอยู่นี่ มันแล้ว
พูดมาตัวเดียว
มาแล้วครับมาแล้ว
เข้าพอดีเลย
กบนะ
เออ
อุ้ย
นี่ เอาส่ง
เดี๋ยว
ขามันเนี่ย
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
นี่นั่นไหนล่ะ
อ่ะ นี่ โอ้ สุดท้ายกับหมานคือเก่าครับ
กบยังวะ
ได้กินมันทอดบ่
ลงยาก
นี่
แล้ว
เอาครับ
พี่น้องเอ้ย
ได้ออมแล้วเด้อบ่แม่นปนพี่น้อง
อ้อมว่า
เอานะ เอาละพี่น้องเดี๋ยว พาพี่น้องไปเมืองใกล้ๆครับ
นี่
โอ้มีแต่ตัวงามเลยพี่น้อง
ตาเหลือก
นี่ เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้
งามงามงามเลย นั่นนะสิ
ไปไปไปเฮ้ยเร็ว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 เอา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 
ผมมือเกือบบ่หมาน
เอาครับเอาเอาเอาใส่ละตาท้อง
นั่นเกือบมื่นไปแล้วนั่น
มื อข้างไหน
นี่
มือใส่ถุงมือนะโอ
นี่
นี่ข่อยตี
้นั่น
เห็นบ่น่ะ
ให้
โอ้
นี่นี่ดิ
เห็นบ่นี่
นี่ครับ จับขึ้นมาพี่น้องมึงตาท้อง
อืม
นี่แต่ตัวงามๆเลยครับกบมือเนี่ย แม่นหยังตาท้อง เดี๋ยว
เอา
ใส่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 
กันน้ำมันไว้กันน้ำมันไว้ตาท่อง
ใส่ใส่ใส่
กันน้ำมันไว้
ใส่กบ
กันน้ำมันไว้
ไห้
นั่นนี่
โอ้เดี๋ยว พี่น้องเห็นบ่
เห็น
ผมเห็นอยู่ นี่ครับนี่
คุบเราเด้อพี่น้อง
เอา1 2 3เบ็บ
มับ
ปาด นี่ครับ มีแต่ตัวงามเลยพี่น้องกบมือนี้อู้โดดโดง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 เลยในถุงนี่ เอาครับแต่ว่า
เห็นที่มือ
เอาเบิดครับ
แม่มันแม่มันให้พ่อแม่มัน
เฮ้ย
เดี๋ยว ไม่บ่ น่าจะแมน
เฮ้ย
นี่
โอ้ยมีสิทธิ์ดินแตกๆจังสิ
นั่น
แมนอีหลี
ง่ายกบอีหลี
แมนอีหลี
นั่น
แมนอีหลีครับกบตัวบักใหญ่เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันยังไงนะ
เอาครับ มือจะบังกล้องให้พี่น้องมือชัดๆพี่น้องเห็นโตนวะ โอ้เห็นตัวกบวะ
มันตะกบหนออุ้ย
เฮ้ย
นั่น
เกือบแม่นบ่ได้
เต้นตามมือ
อู้
กลัวแล้ว
ตัวงามตัวงาม
เห็นบ่
นี่ครับพี่น้อง
เต้นตามมือ เบิ่งห้อยเลยนี่เอาคู่กับรอยเลยค่ะ
นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง
หมัน
แม่ม่านบ่มี
นั่น
กบอีหลีกบกบกบ
ใช่
คุย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละในมือตาท้องนั่นแหละ
ได้บ่
ได้บ่
ได้บ่นุ่มบ่ นี่อุ้ย
นานอู้
นั่น แหละ มันไถมาเรื่อย
ปาดกบมือนี่ก็มีแต่ตัวงามแต่ว่า
ๆระทึกแล้วพี่น้องเอ้ยมวนมวนมวน
งามงามงาม
แน่บ่ทันมันดอก
มันเลี้ยวอีหลีแต่ท้องมันผมก็เห็นแค่แวบเดียว
แป๊บออกไป
เป็นแบบเป็นก็ยัง
ก็เห็นมันนั่งดำๆอยู่แหม
เป็นก็ยังแม่งอีหยังบินไปนะว่าหันนะเลยผมได้ทวงเลยว่า
ไปละไปละไปละมาเต้นลบหาตาทองคือเก่า โลนึงแล้ว
โลอีหลีครับ โลอีหลี
นี่แหละมันยังอันนี้อยู่
เป็นจังไดแน่เนาะพี่น้องบ้านหัวนาเฮานี่เนาะ
พูดเลย
ฟังพุ่น
ใจดีสิเจ็บ
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพาไปเบิ่งอยู่ครับ แม่นอีกบ่ แม่นอีกบ่ แม่นอีกบ่
ห้อยห้อย ห้อยไปเรื่อยๆ
แม่นอีกบ่
เดี๋ยว
แม่นอีกบ่ รุ่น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 
อุ้ยอีหลี
เปิดหา
นี่นี่เห็นแล้วเห็นหัวแล้ว
นี่ครับพี่น้อง
นี่ จะเจอสิเห็นอันนี้มันห้อยไถเดี๋ยวสิแบกให้เบิ่ง
ยายก็มึงยายประมาณเด้อ
เห็น
มันย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องมันเป็นเงาครับเพราะว่าแดดออก
นี่
โอ้ตัวนี้ข้างงามพี่น้องโอ้
นี่
ยเหลียงอุยหุยเล้ย
เฮ ย
เหลียงอุยหุยเลย
จุด
สุดยอด
อู้ อุ้ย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 ใส่เอารุ่นอีกครับพี่น้องรุ่นอีกครับ
นี่
รุ่นอีกรุ่นอีกครับรุ่นอีกครับนี่แหละครับนี่
รุ่นอีกในต้ม นี่ นี่ห้อยมันไถมา
แมนแท้แน่นอนพี่น้อง
นี่
แมนแท้แน่นอนนานโตกบครับพี่น้อง
นั่น นี่
จ้าเอ
โอ้ย
ปา
มวนมวน
ดโถ เอามือเอางามๆพี่น้องกบง่ายเด้อครับเด้อ
เออ
ตัวงามๆกันเลย บอกว่าถือคือกันครับว่าอยู่ไสเพราะว่าที่อ้อมท่าตูมเลยครับ
เลย
40-50 โล
ไปบาดบก
ทัวสิฮอดบ้านก็อีกประมาณ20 โลพุ่นละครับ
40-30 โล
แม่นไกลเติบพี่น้อง
ที่ซาเล้งมาทำนะ เห็นอยู่
แม่นบ่ จับได้บ่
โอ้โห แต่เขาคิดว่าขี่อีก
เห็นบ่
บ่ คิดว่าขี่อีก
น่ะ
เออโตบ่ใหญ่ เห็นอยู่แบบ
เอาไปสัตว์ไปไปไป แม่นบ่
โมเมน
นั่นตัวกันอีกแล้ว
ขี้ดิน ขี้ดินโน่นโน่น ขี้ดินโน่น มันมีตาลายเนี่ยเหรอเว้ย
เปิดหมองใดก็มีแต่หมองคือๆเนาะมันบ่
อืม
อุ้ยหลังเหลี่ยมภาพๆเลยเฮ้ย
เหลื่อมตัว
กบไง
แม่น สุดยอดเลยมื้อนี้บ่หมานกบเด้อพี่น้องยายแต่ว่าหมานหอย
หอยเต็มกระเป๋าของค่ะ
มันหอย
มือหมานมือบอ
เออเป็นมือกันเลยเว้ย
ตาท่องกับหมานครับมื้อนี้หมานคือกัน
เสือมันจะหมาน นี่
มันหยังเฮ้ย
นี่นี่นี่ นี่
กบมึงเขียดดิโม
กบ
กบครับเอา
กบมับเลยเปิด
นี่
หัวถุงมา
แม่นหยังน้อมานี่
ไปทางไหนนอบานนี่แล้ววะ
เอา
เห็นบ่
ตาท้องปล่อยกบแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลัดซอยกัน เว้าพื้นแล้วก็ได้เลยพี่น้องไปเฮ้ยไป
ไปหาไปห้องก่อน
เร็ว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 เอิ้นเอาควันน้ำเด้อ ไปเบิ้งครับพี่น้องไปเบิ้งครับ ผู้ใดได้ ย้ายนะ ป้าที่เก่งแต่ว่า
เยอะขวน
มาเยอะขวนมาเยอะ
อ้าว นี่ครับ
มาเยอะขวนมาเยอะ
เป็นลูกกบลูก
ได้ลูกกบ
สองแต้มแล้วนะ
สองแต้ม ห้าแต้มมันหายหมดมันหกแหง
มันหกแหง เต้นคุบไม่ทัน
เต้นคุบไม่ทัน
มึง
มาเลย
หยัง
แมงดาแมงดา
พี่
ได้บ่ได้บ่ โอ้
ปนกบเลยแมงดา
ยอดครับหมานไปสู่ยางสู่แนวเลยพี่น้องมื้อนี้ไล่มากแต่ผักแวน
ฮะแมงดาอีต้น
คู่กันเลยหมานคักหมานแนวไล่มาตั้งแต่ผักแวนผักเกษตรนี่ยังอีก
ผักบุ้งน้ำ
ผักบุ้งบักหอย
กบแมงดา
กบแมงดา
ว่า
แมงตับเต่าก็หลายเด้อครับแต่บ่เอาซื่อๆพี่น้อง
บ่เอาย่านขี้ตะแลมิน
โอ้ยคักแน่ดีมื้อนี้เดี๋ยวครับตัวที่3ของยาย
ตัวสำแขแม่นบ่
นั่น แค่น้อย
ตัวบักใหญ่เลย
แม่นได้ก็ได้
ใหญ่กว่าหมู่สนะหมู่เลยตัวนี้
ตายกู
คนบักยางไง
เกือบ2 โลล่ะ นี่ครับ พี่น้องบ้านหัวหน้า ได้บ่ยาย
มันออกหายเหมือนอยู่ว่ะ
นะ ไหโตกบ
มีหลายอยู่หากแต่ว่านี่ได้สองตัว
อุ้ย
นี่หน่อยนึง
พากันมาแตะโดนยังนี่
บ่มาข้าวหนึ่งลงมากอ่ะพวกมึงกะมา
ครับ
ก็มันมีอยู่ว่าเขาเครื่องนี่มันหนานี่
เฟื่องหนา
ออกหาย3-4 โตยังว่าเอาบ่ได้เลย สิ่งเขาพวกมันรัดคนเดียวน้องเอาบ่ได้
ทางทีมงานครับ ได้แล้วครับ
ประมาณ
ใส่ตะท่อง โตงาม
เลยลงหน้าบัดนี้
แม่นบ่
จ้างให้กับบ่ท่าน
ทัน
เขาก็ท่านจะไหนหกป้านนี่ล่ะ
งุ้มเอา
โอ้ยหัวนี่ดอก
สูบน้ำออก
โอ้ยเสียดีจิก
นั่น ตัวตะกัน
วังหนึ่ง
เงือดไหลว่าหันกับตัว
มันกบอยู่มันบ่ท่านอีหลี
แล้วครับย้ายได้แล้วพี่น้อง ย้ายได้แล้วย้ายได้แล้วอุ้ยหลังเหลี่ยมภาพเลย
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
แน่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 
โอ้มันอยู่ในน้ำเลยวี
ตัวใหญ่บ่ยาย
มันอยู่ในน้ำนี่อุ้ยนั่นเกือบนะ
ไอ้ โอ้ยยายได้แต่แขน้อยพี่น้อง
แขน้อย
เอายาย
ผู้ตาย แต่จะแขน้อยเนาะ
น้อยใหญ่ก็เอาคือเก่า ตัดภาพมาทางนี่สาวเจ้ยก็ได้แล้วพี่น้อง
นี
โอ่้ยนี่ตัวงาม นี่แต่ตัวงามเลยครับ ใส่แต่ท้องกบเถ่า
นี่
โอ้ยกบเถ่าน้ำตาท้อง
จะเอาวีมาถือกล่องเอาไปใส่เต่า
เอามา
เรียให้เอามาแบบเนี้ย
อุ้ยเถ่าเถ่าเนาะ มันตะท้องมัน วิทนี่หางมัน
ไหน
ใส่หาง
ไหหางไหหางกบเอื้อ
อู้ตัวใหญ่ อู้
มันละติ จับไว้กำไว้แน่น
หางมัน
อู้ย
ๆต้องกำซอย อุ้ยหางมัน
โอ้ยนี่มันออกนี่โอ้ย นี่
เฮ้ย
นั่น
อู้ย
มัน
เยี่ยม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 
เพื่อนน่ะน่ารั่วๆจังสีนี่แม่ยาย
ตัวบักใหญ่เลย
ให้ล่ะยายจอมยายดี มันบ่นอ
อุ้ย
ปลากำลังกินน้ำอยู่ กำลังป้อนน้ำ
โอ้ย
เต้นโดดมา
โอ้
นี่
แก้วน้ำตกเลยอู้นี่ก็ตัวงาม
เออ เต้นคูบบังอุ้ย
ทีมแก้วน้ำเลย มึงในเปียงพี่น้อง
เก็บเอาเก็บเอาเก็บ
ก็หล่อนอยู่นี่แม่แก้วน้ำแม่อู้ย
อุ้ย
สองแล้ว2 โลแล้ว
ตึงเลย
นั่งดิ แต่ร่างเป็นบักพัน จมตานะ
โอ้ยคือมีแห้งดิ
ตัวใหญ่เว้ย
นี่
โอ้ตัวงามเลยท้องขาวจานผ่านอยู่พี่น้อง
นอนอยู่น้ำน้ำ
เว้ย
ได้
สุดยอดครับสุดยอด เฮ้ย เดี๋ยว
มือสมัง นี่ นี่
โอ้ยสุดยอด ป้าดจังไหนจังมาหมานคักหมานเนี่ยคักแก
งมน้ำน้ำนี่เดี๋ยว
หมานอยู่หม่องเดียวเลยพี่น้อง
งมน้ำน้ำเลยนี่เดี๋ยว
ปล่อยอีกแล้วครับพี่น้อง
อ๋อเหี้ยที่น้ำน้ำ
ปล่อยอีกแล้วปล่อยอีกแล้ว
เบิ่งที่หลายดีนะ
เอาจับขึ้นมาให้พี่น้องเบิ้งโอเค
เออ
หมานสุดๆไปไหมเฮ้ย
ไป
ไปไหมเฮ้ย แต่ท้องไรเอาอยู่นั่นเร็วๆ เดี๋ยวครับ ตัดภาพก่อนเด้อพี่น้องไปลัดกบซอยตาท้องก่อนครับ เอาครับ ได้แล้วครับพี่น้อง มาลัดซอยเล่าได้เลย มันต้องลัดเด้อพี่น้องเพราะว่าน้ำมันไหลครับ นี่ โอ้ตัวงามอยู่พี่น้องตัวงามอยู่กบตัวนี้ก็งามอยู่ เอางัดลง
วิ ไหนมา เออสายเสือในก็รูด หยัง หยังพี่น้อง ไปไปไปพ่อมึงเฝ้าแล้ว พ่อแล้วแหละ
เนี่ย
อะไรออกเลยเออ
ไปเอาอันแมงดามาแต่ไส
โอ้ยก็งบมาว่า
ได้แมงดา3ตัวแล้วพี่น้อง สุดยอดหมานคักหมานแน่ครับมื้อนี้
เอา ไป เอา
เต็มน้ำก่อน ได้พ่อคิดพ่ออยากอยู่พี่น้องเอ้ย เออ เอเหล่ไม่ออกไม่ได้เลย3ตัว
บนเสร็จ
จบคลิปมาหากินหาอยากมาหากบหาเขียดหาหอยหาปูไว้เพียงสำนีเลยเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ
สู้เยี่ยมสวัสดีค่ะ สู้เยี่ยม
ในที่สุด
รักนะจุ๊บจุ๊บปีใหม่นะจ้าปีใหม่นะให้ตลอดปลอดภัยทุกคนนะ
ก็ทำสำเร็จ จ้า
สวัสดีจ้า
จ้า
เดี๋ยวจะบอกหอย
<laughs>
ยานยาน
ยานของกบนะ
ยาน
ยานกบนะล่ะ เอิญแม่มาเลย
ไปแล้วครับ
เอิญแม่มาเลย
พากันกลับแล้วครับ
ไป
เตรียมตัวกลับแล้ว
บายบาย บายบายผุนบายลูกบายบาย
โอ้ยไม่ไหว